สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่อง Cyberpunk Edge Runners กันนะครับ David Martinez เป็นชายหนุ่มที่เข้าเรียนที่โรงเรียน Arasaka Academy อันทรงเกียรติตามคำสั่งของผู้เป็นแม่กอเรีย ในปี 2076 แม้ว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวผู้นี้จะมีปัญหาทางการเงินก็ตาม เดวิดจึงแก้ไขไซเบอร์แวร์ของตัวเองอย่างผิดกฎหมาย เพื่อหลีกเลี่ยงค่าใช้จ่ายสำหรับการอัปเดตที่จำเป็นเพื่อเข้าเรียนต่อ อย่างไรก็ตามการปรับเปลี่ยนดังกล่าวทำให้ระบบของโรงเรียนเสียหายทำให้กอเรียต้องตกลงชดใช้ค่าเสียหาย ระหว่างทางกลับบ้านเดวิดได้ทะเลาะเบาะแว้งกับแม่ของเขาสั้นๆ ก่อนที่จะถูกรถชนโดยเหตุยิงกันบนท้องถนนทำให้กอเรียได้รับบาดเจ็บสาหัส เดวิดเข้าถึงบัญชีออมทรัพย์ของกอเรียเพื่อจ่ายค่ารักษาพยาบาลของเธอได้ และพบว่าเธอได้ขโมยอุปกรณ์ฝังเทียมของทหารรับจ้างเกรด แซนเดวิดแทนไป ต่อมาเขาถูกเพื่อนร่วมชั้นคัตสึโอะทำร้าย เดวิดพบว่าอาการของกอเรียแย่ลงและเธอก็เสียชีวิตในโรงพยาบาล ตอนนี้เขาโมโหและโมโหมากที่คัตสึโอะดูถูกกอเรียแม่ของเขา เดวิดไปพบกับด็อกริปเปอร์ด็อกในท้องที่ที่เขาซื้อสินค้าจากตลาดมืดเป็นประจำ และขอให้ติดตั้งแซนเดวิดแทนที่แม่ของเธอขโมยมาในร่างของตัวเอง ด็อกตกลงที่จะติดตั้งแซนเดวิดแทนซึ่งทำให้เดวิดมีความแข็งแกร่ง ความเร็วและปฏิกิริยาตอบสนองที่เหนือกว่า โดยความสามารถใหม่ของเขา เดวิดกลับไปโรงเรียนและแก้แค้นคาซึโอะด้วยการทำร้ายเขาในเวลาเรียน ซึ่งส่งผลให้เขาถูกไล่ออกจากสถาบันการศึกษาแห่งนี้ทันที ทานากะพ่อของคัตสึโอะซึ่งเป็นผู้บริหารของอาราสกะสังเกตว่าเดวิดสามารถใช้แซนเดวิดแทนได้โดยไม่มีผลข้างเคียงที่ชัดเจน ซึ่งจะทำให้เขากลายเป็นตัวอย่างทดลองอันมีค่าสำหรับผลิตภัณฑ์ล่าสุด ระหว่างที่เดวิดเดินเตร็ดเตร่ท่องไปในเมืองอย่างไร้จุดหมาย เขาได้พบกับลูซี่เน็ตรันเนอร์สาว ซึ่งตกลงที่จะเป็นคู่หู เธอพาเขาขึ้นรถไฟใต้ดินเพื่อล้วงกระเป๋าผู้คน เดวิดก็ทรุดตัวลงเพราะใช้แซนเดวิดแทนมากเกินไป ลูซี่พาเดวิดกลับไปหาหมอรักษา ซึ่งสั่งยากดภูมิคุ้มกัน และเตือนว่าอย่าใช้แซนเดวิดแทนเกิน 2 หรือ 3 ครั้งต่อวัน แม้ว่าจะสังเกตเห็นว่าเดวิดจะมีความอดทนอย่างน่าทึ่ง ลูซี่เชิญเดวิดไปที่อพาร์ตเมนต์ของเธอ ซึ่งเธอเชื่อว่าความฝันของเธอคือการอพยพออกจากโลกไปยังดวงจันทร์ เธอแสดงให้เดวิดเห็นถึงการสร้างพื้นผิวดวงจันทร์ขึ้นใหม่ แต่กลับกลายเป็นอุบายที่จะขายเดวิดให้กับกลุ่มเอจรันเนอร์ เดวิดเผชิญหน้ากับแก๊งที่นำโดยชายชื่อเมน เขาบอกว่ากอเรียขายแซนเดวิดทันให้กับเขาในวันก่อนที่เธอจะตาย เดวิดจึงบอกว่ากูนี่แหละเป็นลูกชายของกอเรียและขอทำงานให้กับเมนแทน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเดวิดเข้ากันได้ดีกับแซนเดวิดแทน ด้วยความทึ่งเมนตัดสินใจที่จะให้เกียรติมิตรภาพของเขากับกอเรีย โดยให้โอกาสเดวิดพิสูจน์ตัวเอง จากนั้นเดวิดก็กลับบ้านโดยสูญเสียความไว้วางใจในตัวลูซี่ไป วันรุ่งขึ้นเดวิดพบกับเพื่อนๆในกลุ่ม และเมนก็แนะนำให้เขารู้จักกับสมาชิกคนอื่นๆ ได้แก่กีวีโดริโอ และปีล่า จากนั้นเดวิดก็เข้าร่วมในการปล้นเพื่อขโมยข้อมูลการนำทางจากแม็กซิมคนขับรถของอาราสกะ แต่แผนผิดพลาดเนื่องจากเหตุขัดข้องที่คาดไม่ถึง เดวิดและลูซี่ก็ถูกบังคับให้ขโมยรถลีมูซีนของแม็กซิมเพื่อรับข้อมูลการนำทางแทน เมนช่วยชีวิตพวกเขาจากนักบิดไทเกอร์คลอที่แม็กซิมส่งมาเพื่อฆ่าคนทั้งสอง และเชิญเดวิดให้เข้ารวมแก๊งอย่างเป็นทางการ โดยประทับใจกับผลงานครั้งนี้ เดวิดจึงได้พบกับฟาราเดย์ผู้บริการของเมน ซึ่งจ้างพวกเขาให้ขโมยข้อมูลการนำทางของแม็กซิมเพื่อรับข้อมูลเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของทานากะ จากนั้นเดวิดก็ได้รับข้อความจากข้อเสนอของโรงแรมที่จะให้เขากลับมา แต่เขาก็ปฏิเสธไปแบบตรงๆ ในฐานะสมาชิกใหม่ เดวิดได้รับการฝึกสอนและคำแนะนำจากสมาชิกแก๊งคนอื่นๆ รวมถึงการไปทำธุระให้พีล่าและรีเบคก้าน้องสาวของเขา เรียนรู้วิธีการขับรถจากเมน และวิ่งจ็อกกิ้งในตอนกลางคืนกับลูซี่ นอกจากนี้เขายังมีส่วนร่วมในงานต่างๆกับลูกทีม เช่นนำกลุ่มสกาเวนเจอร์ออกไป ช่วยเหลือรีเบคก้าจากแก๊งเมลสตรอม และช่วยลูซี่กับการล้วงกระเป๋าของเธอ เขารู้ว่าลูซี่เป็นเน็ตรันเนอร์ที่มีความสามารถ แต่ไม่รู้เกี่ยวกับอดีตของเธอมากนัก เดวิดวางใจกับเมนว่าเขามีความรู้สึกต่อลูซี่ แต่เขามั่นใจว่าเธอไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกัน และมีปัญหาในการค้นหาว่าเขาควรเชื่อใจเธอหรือไม่ ในที่สุดเดวิดก็เริ่มรู้สึกเหมือนอยู่บ้านกับเพื่อนๆ อย่างไรก็ตามระหว่างทางกลับบ้านจากบาร์ปีร่าเริ่มลวนลามชายเร่ร่อนที่กำลังยืนฉี่อยู่บนถนน ชายเร่ร่อนรายนี้ถูกเปิดเผยว่าเป็นวิกลจริตไซเบอร์ และจู่ๆมันก็ฆ่าปีล่าด้วยปืนเมื่อไอวิกลจริตไซเบอร์มุ่งเป้าไปที่ลูซี่ เดวิดก็ใช้แซนเดวิดแทนเพื่อเข้าใกล้มันและยิง โดยที่เมนฆ่ามันทิ้งไป เดวิดพาลูซี่กลับบ้านในขณะที่พวกแก๊งอยู่ข้างหลังเพื่อจัดการเรื่องยุ่งๆ ลูซี่เปิดเผยว่าความฝันของเธอที่จะไปดวงจันทร์นั้นเป็นเรื่องจริง เดวิดสัญญากับลูซี่ว่าเขาจะพาเธอไปที่ดวงจันทร์และทั้งสองก็จูบกัน แก๊งพยายามหาเบาะแสเกี่ยวกับทานากะเพิ่มเติม และกีวีกล่าวว่าเธอค้นพบว่าเขาแอบชอบเล่น BD ที่ผิดกฎหมายที่สร้างขึ้นโดย JK เดวิดตระหนักดีว่าในฐานะผู้ดูแลของจิมมี่คุโรซากิผู้กำกับ BD ชื่อดังที่ปรับแต่ง BD สำหรับลูกค้าพิเศษรวมถึงทานากะด้วย เมื่อเห็นศักยภาพในการซุ่มโจมตีทานากะ แก๊งจึงพยายามลักพาตัว JK แต่เขากลับใช้เล่ห์เหลี่ยมจับเดวิดและหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุโดยมีลูซี่และโดริโอไล่ตาม JK ส่งเดวิดให้ดู BD ที่บอบช้ำทางจิตใจในความพยายามที่จะชักนำให้เกิดเป็นโรควิกลจริตไซเบอร์ ก่อนที่เขาจะถูกหยุดและจับกุมโดยลูซี่กับโดริโอ เมื่อไม่มีทางเลือกอื่น JK ตกลงที่จะหลอกล่อทานากะให้เข้ามา แต่ก่อนจะเตือนเดวิดว่าแซนเดวิดแทนจะทำให้เขาเป็นวิกลจริตไซเบอร์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทานากะมาพบกับ JK และถูกจับได้ในเวลาต่อมา ทานากะพยายามขัดขืนโจมตีทุกคนที่อยู่ที่นี่ แต่แก๊งก็สามารถปราบเขาลงได้ JK โดนลูกหลงและเสียชีวิตในเวลาต่อมาทำให้ทีมกู้ภัยจะมาที่นี่ในไม่ช้า แก๊งถูกบังคับให้รีบหนีกับทานากะอย่างรวดเร็ว ขณะที่เดวิดยังคงกังวลใจกับคำพูดของ JK เมนเริ่มพัฒนาสัญญาณของโรควิกลจริตไซเบอร์ เมื่อเขาเริ่มมีปัญหาในการควบคุมอารมณ์ มีอาการประสาทหลอนและอารมณ์แปรปรวนอย่างมาก สิ่งนี้ส่งผลให้เขาสูญเสียการควบคุมตนเองและทำร้ายกีวีขณะที่เธอพยายามเจาะระบบไซเบอร์แวร์ของทานากะ ลูซี่ตกลงที่จะเข้ามาแทนที่กีวีแต่ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าเมนจะไม่อยู่และเดวิดต้องอยู่กับเธอ ขณะที่ลูซี่ดำดิ่งลงไปในจิตใจของทานากะ ทานากะฟื้นคืนสติและขอร้องให้เดวิดปล่อยเขาไป โดยบอกว่าเป็นเขาเองที่ระงับการขับไล่เดวิดออกจากโรงเรียน เดวิดยังมีอนาคตอยู่ที่นั่น และเหล่าเอจรันเนอร์จะฆ่าเขาหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ สิ่งนี้ทำให้เดวิดลังเลอยู่นานพอที่จะทำให้ประสาทเทียมของทานากะพัง เสี่ยงที่จะฆ่าลูซี่ด้วย โดริโอตัดการเชื่อมต่อลูซี่อย่างปลอดภัย แต่ jammer ของพวกเขาถูกปิดการใช้งาน ส่งผลให้ทีมทรอมาจะมาช่วยชีวิตทานากะ และได้รับการสนับสนุนจากตำรวจ NCPD เมนส่งเดวิดและลูซี่ไปที่รถหลบหนีก่อน ขณะที่เขากับโดริโอจะพาทานากะไปเบี่ยงเบนความสนใจของเจ้าหน้าที่ อย่างไรก็ตาม ระหว่างการสู้รบ เมนเริ่มที่จะยอมจำนนต่อวิกลจริตไซเบอร์ ส่งผลให้โดริโอเสียชีวิตเมื่อเธอพยายามปกป้องเขา เดวิดพยายามช่วยชีวิตเมน แต่ทำได้เพียงเฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อเมนผู้เสียใจระเบิดตัวเองพร้อมกับศพของโดริโอ สิ่งเดียวที่เดวิดทำได้คือหนีมาพร้อมกับแขนของเมน หลายเดือนต่อมาหลังจากการลักพาตัวทานากะที่ล้มเหลว เดวิดได้กลายเป็นผู้นำคนใหม่ของกลุ่มเอจรันเนอร์ของเมน โดยได้รับการปลูกถ่ายเพิ่มเติม รวมถึงการปลูกถ่ายแขนของเมน และกลายเป็นเอจรันเนอร์ที่มีชื่อเสียงด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถโน้มน้าวให้ลูซี่กลับเข้าร่วมทีมได้ หลังจากทำงานให้วากาโกะช่างซ่อม VIP จากแก๊งเมลสตอมสำเร็จแล้ว ฟาราเดย์ก็ติดต่อมาหาเดวิดซึ่งเสนองานจากมิลิเทคให้กับอาราสกะ เพื่อเป็นการทดสอบว่าเขาคู่ควรกับงานสุดท้ายของเมนในการฟื้นคืนชีพนี้ไหม กู้ข้อมูลที่ทานากะซ่อนอยู่ ฟาราเดย์ยังขอให้เดวิดพยายามจ้างลูซี่อีกครั้ง เมื่อกลับถึงบ้านเดวิดคุยกับลูซี่ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอดีตของเธอ เธอเปิดเผยว่าเธอเคยเป็นส่วนหนึ่งของทีมพิเศษของอาราสกะเน็ตรันเนอร์ที่เลี้ยงดูและฝึกฝนให้เจาะลึกโอนเน็ต เพื่อกู้คืนข้อมูลที่สูญหายไป อย่างไรก็ตามงานดังกล่าวมีอันตรายเนื่องจากเปิดโปง AI และมัลแวร์อันธพาลซึ่งทำให้ทีมเสียชีวิตไปมาก ในที่สุดลูซี่ก็สามารถหนีจากอาราสกะและไปลงเอยที่ไนท์ซิตี้ได้ เธอยังยอมรับด้วยว่าในขณะที่เธอเคยกังวลเกี่ยวกับตัวเอง แต่ตอนนี้เธอกังวลเรื่องของเดวิดมากกว่า ต่อมาลูซี่ฆ่าเจ้าหน้าที่อาราสกะที่กำลังสืบสวนข้อมูลเกี่ยวกับตัวทดลองที่ถูกลบอย่างลึกลับจากบันทึกของทานากะ ขณะทำงานให้ฟาราเดย์เดวิดได้ฆ่าผู้อำนวยการห้องทดลองของอาราสกะ แต่แสดงสัญญาณของวิกลจริตไซเบอร์ในกระบวนการนี้ ขณะเดียวกันหน่วยต่อต้านข่าวกรองอาราสกะกำลังสืบสวนการเสียชีวิตอย่างลึกลับของบุคลากรอาราสกะ เชื่อว่ามิลิเทคจะมีส่วนเกี่ยวข้อง พวกเขาจึงจัดการลอบสังหารฟาราเดย์แต่ก็หลบหนีไปได้อย่างหวุดหวิด เนื่องจากบริษัทมิลิเทคปฏิเสธที่จะให้ความคุ้มครอง เนื่องจากไม่มีผลลัพธ์ในการกู้คืนข้อมูลในโครงการโครงร่างไซเบอร์ของอาราสกะ ฟาราเดย์จึงติดต่อกับอาราสกะแทน อาราสกะยินดีที่จะให้อภัยฟาราเดย์สำหรับการตายของทานากะ เพื่อแลกกับการติดตามเน็ตรันเนอร์ที่รับผิดชอบในการซ่อนข้อมูลของทานากะ และสังหารตัวแทนของพวกเขา ในขณะเดียวกันเดวิดยังคงแสดงอาการของโรควิกลจริตไซเบอร์มากขึ้น และเจ็บปวดจากบาดแผลจากการฆ่าเลขาผู้บริสุทธิ์ที่ทำให้เขานึกถึงแม่ของตน ด็อกแนะนำให้เดวิดลดขนาดยาลง แต่เดวิดไม่ยอมและโกรธจัดจึงโจมตีด็อก ซึ่งมันทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แย่ลง เดวิดพยายามจ้างลูซี่อีกครั้ง แต่เธอยืนยันว่าเธอมีบางอย่างที่เธอต้องดูแลก่อน และเดวิดคิดว่าจะเลิกกับเธอ จากนั้นลูซี่ก็พบสายลับอาราสกะอีกคนที่กำลังมองหาข้อมูลของทานากะ จึงมุ่งหน้าไปฆ่าเขา แต่นี่เป็นกับดักหลุมพรางของฟาราเดย์และกีวี หลังจากสอบปากคำลูซี่ ฟาราเดย์และกีวีพบว่าลูซี่กำลังซ่อนข้อมูลของทานากะเกี่ยวกับเดวิดอย่างแข็งขัน ในฐานะผู้ทดสอบที่อาจเป็นไปได้สำหรับโครงร่างไซเบอร์ และรับผิดชอบการตายของทานากะเพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะเงียบ เมื่อทราบสิ่งนี้ ฟาราเดย์จึงวางแผนที่จะเสนอให้ลูซี่และเดวิดไปหาอาราสกะเพื่อรักษาตำแหน่งในบริษัท ฟาราเดย์มอบหมายภารกิจให้เดวิดโจมตีขบวนรถอาราสกะเพื่อดำเนินการนี้ เดวิดได้รับความช่วยเหลือจากกีวี เรเบคก้า และฟอลโก และพวกเขาก็สามารถยึดสินค้าหลักของขบวนรถได้ ซึ่งถูกเปิดเผยว่าเป็นโครงร่างไซเบอร์ กองกำลังมิลิเทคก็มาถึงต้องขอบคุณคำแนะนำจากฟาราเดย์ซึ่งตั้งใจจะบังคับให้เดวิดติดตั้งโครงร่างไซเบอร์ และใช้มันเพื่อทำลายกองกำลังมิลิเทคเพื่อเป็นการสาธิตถึงพลังของมัน ฟาราเดย์ปลอมตัวเป็นลูซี่เพื่อหลอกล่อให้เขาติดตั้งโครงร่างไซเบอร์ ลูซี่สามารถหลบหนีได้ชั่วคราว และเตือนเดวิดถึงความซับซ้อนของฟาราเดย์ก่อนที่จะถูกจับกุมอีกครั้ง กีวีทรยศหนีไปในสถานการณ์คับขันนี้ทั้งหมดกีวีเป็นคนล่อให้เดวิดมาติดกับเอง ด้วยความโกรธเดวิดใช้โครงร่างไซเบอร์เพื่อทำลายล้างกองกำลังมิลิเทคแม้ว่าจะมีจำนวนมหาศาลในร่างกายของเขา จากนั้นเขาก็บอกรีเบคก้าและฟาลโก้ว่าพวกเราจะช่วยลูซี่และแก้แค้นฟาราเดย์ เดวิดฝ่าฟันกองกำลังมิลิเทค อาราสกะและแม็กเทคขณะที่เขารีเบคก้าและฟาลโก้มุ่งหน้าไปยังหอคอยอาราสกะ ตลอดเวลานั้นอาการของเดวิดยังคงแย่ลงเรื่อยๆ เมื่อเขาไม่มียากดภูมิคุ้มกันเหลืออีกแล้ว ในขณะเดียวกันฟาราเดย์ก็หักหลังกีวีดังนั้นเขาจึงฆ่าเธออย่างไม่เต็มใจก่อนที่เธอจะตาย กีวีบอกกับเดวิดและคนอื่นๆ เกี่ยวกับตำแหน่งของฟาราเดย์และลูซี่ เดวิดโจมตีหอคอย สังหารทหารอาราสกะ ช่วยเหลือลูซี่ และโจมตีฟาราเดย์จนปางตาย เมื่อตระหนักถึงสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ อาราสกะจึงใช้อดัมสแมชเชอร์ไซบอร์กในตำนานเพื่อปราบเดวิด ระหว่างการต่อสู้ฟาราเดย์ล้มลงตาย และรีเบคก้าถูกอดัมสแมชเชอร์บดขยี้ เดวิดมอบหมายให้ฟาโก้พาลูซี่ไปยังที่ปลอดภัย ในขณะที่เขาอยู่ข้างหลังเพื่อสู้ตายกับอดัมสแมชเชอร์ แม้จะมีโครงร่างไซเบอร์ แต่เดวิดก็ไม่สามารถเทียบได้กับอดัมสแมชเชอร์ที่มีประสบการณ์มากกว่า ถ้าเขาตายก็ตายอย่างพึงพอใจ เมื่อรู้ว่าลูซี่ปลอดภัยและจะไม่เสียใจแน่นอน ในเวลาต่อมาลูซี่ได้เติมเต็มความฝันของเธอในการเดินทางไปยังดวงจันทร์ แต่รู้สึกท้อแท้ที่เดวิดไม่ได้อยู่ที่นี่กับเธอ